โอเคครับผมอันนี้ก็เป็น FC บ้านใกล้เรือนเคียงเราครับผม เป็น FC จากคลองสวนครับผม ติดต่อเข้ามาขอดู Isuzu Highlander ของเราครับผม ก็จัดไปเลยครับผม เดี๋ยวเราไปลองกับ FC กันด้วยเลยครับผม
เห็น เห็นวันนั้นพี่หลังพี่หลังบอกว่าจะแถมที่ล็อกล้อให้โหนี่พี่เขาใส่ใส่มาเลยครับผม <laughs> น่ารักมากครับผม อ่า นี่เราก็มาลองใน ด้านหลังครับผมสิบแปดไร่ครับผม
โอเคก็เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนให้ FC เป็นคนขับบ้างครับ มา พี พี ไม่ต้องกลัวเลยครับผมเราให้ลูกค้าลองรถเองทุกคันครับผม ก็เดี๋ยวเรามารอดูครับผมหลังจากที่ FC ลองรถไปแล้ว จะชอบไม่ชอบแค่ไหนอย่างไรครับผม ก็ฝากไว้ด้วยครับผมมา พี พี โตคาต้องได้ลองรถครับผม โอเคผมหลังจากลูกค้า FC test ได้ไปแค่หนึ่งรอบก็ตัดสินใจซื้อเงินสดเลยครับผม ก็ลูกค้า FC บอกว่าชอบมากๆครับผมถูกใจมากๆก็ดีใจ FC ด้วยผมที่ได้รถสวยๆดีๆแบบนี้ไปใช้ครับผมก็ FC ที่กำลังตามหารถบ้านรถมือเดียวป้ายแดง หรือกระบะไว้ใช้งาน ทางเต็นท์เราก็มีรถให้เลือกมากกว่า หกสิบ คันเลยครับผม ก็ต้องรีบกันแล้วครับ FC ต้องบอกว่ารถสวยและดีช้าไม่ได้ครับผม แล้วก็นี่ครับผมทีเด็ดของเราเลยคันนี้ต้องบอกว่าสวยไม่แพ้อีซูซุเลยครับผมรีโวปีสองพันสิบเจ็ดมือเดียวป้ายแดงครับผม โอเคผมก็จบสดกันไปเป็นที่เรียบร้อยครับผม ก็เดี๋ยวเราพาเดินดูรอบรถอีกสักหนึ่งรอบครับผม มาดูกันว่ามือเดียวป้ายแดงไมล์สามหมื่นโลมันสวยยังไงครับผม ห้องเครื่องก็ต้องบอกว่าสะอาดทุกจุดเลยครับผม แม้แต่ฝุ่นยังไม่มีเกาะเลยครับผม คันนี้เราลงขายกันไม่ถึงสองวันเลยครับผมก็อย่างที่บอกเลยครับผมรถสวยและดีช้าไม่ได้จริงๆครับผม พี พี จัดให้ครับผม Isuzu Highlander เดี๋ยวเราแวะมาดูภายในกันสักนิดนึงครับผม แผงประตูก็ยังสวยสะอาดอยู่ครับผม ต้องบอกว่าสมกับเป็นมือเดียวป้ายแดงไมล์สามหมื่นโลจริงๆครับผม ภายในก็ยังเรียบร้อย ถือว่าได้รถที่คุ้มค่าคุ้มราคาครับผม กล้องหน้า กล้องหลังจอ Android ครบครบครับผม เอาไปต้องบอกว่าขับขี่อย่างเดียวครับผมไม่ต้องไปทำอะไรแล้วครับผม น้ำมันเต็มถังก็จัดให้แล้วครับผม แม็กไลเนอร์ด้านหลังก็ยังเรียบร้อยอยู่ครับผม ดูแล้วก็ไม่น่าจะขนของหนักอะไรครับผมคันนี้ โอเคผมก็คันนี้เราจัดส่งให้ด้วยครับผมคลองสวนลูกค้า FC ไม่ต้องขับรถกลับให้เมื่อยครับผม
พี่พีครับพี่พีครับ
ว่าไงเอ็ก
มีรถสไลด์มาแล้วนะครับ พร้อมส่งกระบะครับผม
เรียบร้อยใช่ไหม ไปจัดไปอย่าให้เสีย
ผม
รถมาแล้วนะจ๊ะจุบู บอกเลยวันนี้เพื่อนๆจ้า Isuzu Highlander มือเดียวป้ายแดง สามหมื่นโล ไปไหนก่อนดีกว่าฮะสามหมื่นโล ดีครับ โฉมหน้าลูกค้าสุดสวยของเรานะจ๊ะปะเอาขึ้นเลยครับผม นี่ครับคุณพี่สาวนะครับ มาอยู่คลองสวนนะฮะนะครับแล้วแกทำงานอยู่ราชวีนะครับติดตามมานานแล้วนะครับวันนี้เจอ Isuzu Highlander ของเรานะครับมือเดียวป้ายแดงสามหมื่นโล ใส่ถุงกลับบ้านเลย พี่สาวมากับสามีนะครับแล้วก็ รับรถกลับบ้านเลยนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับน้องเอ็กซ์
ครับผม
ลูกค้า
ครับผม
อยู่คลองสวน
ถูกต้อง
จ่ายเงินสดคนเรียบร้อยนะครับตอนแรกบอกว่าให้ทีมงานเราไปส่งนะครับแต่ว่าให้ขับรถไปส่งให้พี่หน่อยนะอยู่คลองสวนพี่บอกไม่มีปัญหาไม่ต้องขับพี่สาว
ว่าขับให้
ทำยังไงรู้ไหมนี่ฮะรถสไลด์ดีกว่าน้องเอ็กซ์
ปลอดภัยสบายใจหน่อย
ปลอดภัยทุกเส้นทางแน่นอนนะฮะเพราะขับไปเนี่ยเราก็ไม่ทราบว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนาะแล้วรถใหม่ๆเนี่ยฮะโอ้โหรถเกือบห้าแสนนะครับผม
สภาพ
เรา
ป้ายแดงนะพี่
แต่ถ้าถูกต้องฮะแล้วรถแบบนี้เนี่ยคือเราจะไม่ขับนะ
ครับผม
เราถือว่าความปลอดภัยของลูกค้าเนี่ยเป็นแบบที่หนึ่งเลยนะครับเฉี่ยวชนไปหรือว่าเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยไม่คุ้มกันเลยนะครับเพราะเราตั้งใจที่จะไปส่งเขาอยู่แล้วนะฮะ
ครับผม
มาดูพร้อมกันดีกว่าสวยๆสวยงามพระรามแปดนะครับ
ลงขายกันไม่ถึงสองวันเลยมั้งพี่คันนี้
สุดยอดนะไม่ถึงสองวันนะน้องเอ็กซ์ นะครับ
ไร
สุดยอดเลยนะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวมาดูครับว่า ขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว ออกเดินทางสู่ คลองสวนเราเนี่ยจะเทศกันอย่างไรบ้างนะจ๊ะอ่าเป็นไงกันบ้างโอ้โหเดินมาแล้ว
ทำไมพี่หลังอย่าบอกว่า
สุดยอดนะ นี่
ไปแล้ว
ดูแลอย่างดีนะเอ็กซ์ทำไปเล่นไปเมื่อวานก็จบไทเกอร์ไป
ครับผม
นี่โอ้โหเป็นมือขายได้นะเนี่ยอันดับหนึ่งนะเซลไอจับมือหน่อย
เรียกว่าขยับแล้วครับผม
สุดยอดจริงนะฮะบอกแล้วว่ามาอยู่ที่ พี พี เนี่ยทุกคนสามารถขายได้หมดนะครับเพราะรถเราสวยอยู่แล้วนะครับช่วยกันทีมงานเรามั่นคงและจริงใจทุกๆท่านนะ
ลอง
อยู่บ้านก็ซื้อรถได้ครับมาที่นี่ก็ซื้อรถได้อยู่ที่ไหนก็ซื้อรถได้มีปัญหานะครับมือเดียวป้ายแดง
สบายง่ายได้จริงครับผม
สามหมื่นโลกุญแจสองดอกด้วยเรียบร้อยโอนให้เสร็จสับเลยเคสนี้แล้วก็มีประกันภัยชั้นหนึ่งด้วยนะ แล้วก็น้ำมันเต็มถังอีกนี่ฮะดูซะก่อนลูกค้ามานี่ไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะฮะน้ำมันเต็มถังไปเลยดูซะก่อนรถขึ้นเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวพี่ฝากน้องเอ็กซ์
ครับพี่ ครับพี่
แล้วก็ฝากน้องหลังด้วยนะครับเดี๋ยวส่งต่อให้พี่หน่อยนะครับน้องเอ็กซ์ครับแล้วก็เดี๋ยวเราทำคลิปมาฝาก เอฟ ซี นะครับว่าซื้อรถที่นี่เนี่ยปลอดภัยยังไงบ้างนะครับมือเดียวป้ายแดงทุกคันเลยนะครับถือว่าเยอะมากๆนะครับนะครับ
ไม่มีปัญหา ครับพี่
พี พี จัดให้นะครับเอาฝากด้วยขอบคุณครับ
โอเคผมก็ได้เวลาออกเดินทางได้ครับผม Highlander คันนี้เราจัดส่งกันที่คลองสวนครับผมแม่สวยทุกมุมมองจริงครับผมคันนี้ ก็ลูกค้าหรือว่า เอฟ ซี ที่ไม่สะดวกเดินทางเข้ามาซื้อทางร้านเราครับผมเรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศครับผมฟรีหนึ่งร้อยกิโลเมตรแรกครับผมไม่ต้องเดินทางมาดูรถให้เมื่อยครับผมก็ลูกค้าหรือ เอฟ ซี ที่อยากทราบว่าซื้อรถง่ายๆเพียงสามขั้นตอนมีอย่างไรบ้างก็สามารถรับชมคลิปตัวอย่างคลิปนาวาร่าของเราได้เลยครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับผมฝากไว้ด้วยครับผมมา พี พี Auto Car ต้องได้รถสวยถูกใจขอบคุณครับผมก็ทางเต็นท์ของเราก็มีรถให้เลือกมากกว่าหกสิบคันเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นกระบะทำมาหากินรถเก๋งไว้ใช้งานทางเราก็มีหมดครับผมเข้ามาเลือกซื้อเลือกชมกันได้ครับผม
ก็นอกจากเราจะขายรถเราก็รับซื้อรับเทิร์นให้ราคาสูงครับผมมาพีพีต้องได้รถสวยถูกใจครับผม